สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตลาด crypto กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากการที่ราคา Bitcoin ได้ break out falling wedge หรือ pattern ที่จะกลับตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้พูดไปในคลิปเมื่อวานแล้วว่า Bitcoin กำลังเจาะเบรกครับ สิ่งสำคัญเลยคือสถิติในเดือนกันยายนครับ เป็นเดือนที่ไม่ถูกโฉลกกับ crypto มากเท่าไหร่นัก แต่นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเราแล้วก็ได้ครับ เพราะว่าในเดือนตุลาหรือเดือนถัดไปเนี่ยครับ ตามสถิติก็บ่งบอกอีกครับว่ามักจะมีการปิดบวกอยู่เสมอ ซึ่งเป็นการปิดบวกถึงตัวเลข สอง หลักเลยทีเดียวครับ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสทำกำไรหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป จากการช้อนในเดือนนี้ครับ มากไปกว่านั้นครับ จุดตัดสินที่สำคัญนั่นคือ CME Gap ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ว่าทิศทางของ Bitcoin ต่อจากนี้จะเป็นยังไง และมีโอกาสที่จะไปต่อได้จริงๆ ตามสถิติหรือเปล่า ไปอัปเดตพร้อมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม เดือน เก้า และผมได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนอื่นครับผมฝากกิจกรรมดีๆ ที่เพื่อนๆจะได้รับโบนัสในการเทรดครับเพื่อนๆ ซึ่งเพียงแค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ โอ เค เอ็กซ์ ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างของผม นอกจากจะได้รับโบนัสในการเทรดเนี่ยนะครับ เพียงแค่จอยกิจกรรมนี้เนาะ เพื่อนๆยังได้เข้าห้องไลน์เทรดของผมฟรีด้วยนะครับอ่ะกิจกรรมนี้ก็ทำได้ง่ายครับ เพียงแค่คลิกลิงก์กดจอยร่วมสนุกกิจกรรมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีภารกิจให้เพื่อนๆได้ทำนะครับอ่ะก็คือนอกจากที่เพื่อนๆคลิกลิงก์แล้วเนี่ยได้ทำกิจกรรมได้รับโบนัสเทรดฟรีนะครับ เพื่อนๆยังได้เข้าห้องไลน์ของผมอีกด้วยนะ ซึ่งผมจะมีการอัปเดตแผนเทรดในฝั่งของภาพรวม Bitcoin เอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็เราจะมีการอัปเดตในฝั่งของเหรียญเอาคอยกันด้วยนะครับ ต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตบอกเพื่อนในกลุ่มเทรดนะครับเรามาต่อที่ Bitcoin นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้พูดไปแล้วว่า Bitcoin ในจอ Break Falling Wedge นะครับ ก็คือ pattern ที่จะกลับตัวจากสัญญาณ Bullish Divergence ที่มันเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้ก็เห็นได้ชัดเจนว่าเขาได้มีการ break แล้วนะครับ แต่ยังคงติด supply zone ที่สำคัญบริเวณ หกหมื่น ดอลลาร์อยู่นั่นเองนะครับ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนั่นก็คือพระเอกในวันนี้ของเราก็คือ CME Gap ที่ดันมีการเปิดอยู่ สอง ฝั่งด้วยกันนะครับ ฉะนั้นแล้วใครที่เทรดยังคงต้องระมัดระวังครับ ถึงแม้จะมีการ break confirm ออกมาแล้วก็ตาม สังเกตได้ว่าเหล่ากองทุน อี ที เอฟ ต่างๆครับยังไม่ได้มีการซื้อ Bitcoin เข้าเพิ่มเติมเลย ยังคงเป็นการเทขายอย่างต่อเนื่อง สี่ วันติดต่อกันแล้ว ฉะนั้นเราเนี่ยเหล่ากองทุนเขาเล็งเห็นอะไรกับการเบรกหรือการปรับตัวมาในช่วงนี้หรือเปล่าว่ายังไม่ได้น่าสนใจจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรามาพูดกันต่อในฝั่งของเดือนกันยายนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเดือนที่ไม่ถูกโฉลกกับ Bitcoin สักเท่าไหร่ เพราะมักจะปิดติดลบอยู่เสมอ สิ่งสำคัญเลยคือว่าแล้วมันจะร่วงลงไปถึงจุดไหน และจะติดลบกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ถ้าเราตีเฉลี่ยก็อาจจะราวๆประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณครับ ซึ่งในห้วงปัจจุบันก็อาจจะบวกบวกลบๆประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ดีดตัวมาในตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรแอบแฝงหรือเปล่านะครับ มันมีโอกาสที่ราคาจะยังปรับตัวลงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังพร้อมทั้ง CME Gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ เรามาอัปเดต Bitcoin กันต่อแล้วกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ผมได้มีการเข้าเทรดโฟกัสในฝั่งของขา short ไปสั้นๆนะครับ แต่ว่าผมตั้งแค่ เอส แอล แค่ใกล้ๆนะครับ กะว่าจะรอในการย่อนะ แต่ว่าเขามีการเคลียร์สภาพคล่องไปก่อน อันนี้ก็โดน เอส แอล สั้นๆไปหนึ่งไม้นะ อาร์ อาร์ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นไม้ที่แก้คันมือนะครับในช่วงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเรายังมีแผนที่จะโฟกัสการเทรดเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ ผมอัปเดตให้กับเพื่อนๆไปแล้วแหละนะครับ เห็นได้ชัดเจนว่าในเมื่อนะครับราคาได้มีการเบรกออกมาแล้วนะครับ ได้มีการทิ้งไส้เทียนเอาไว้ ซึ่งยังบ่งบอกว่าแนวต้านตรงนี้เนี่ยค่อนข้างยังแข็งแรงอยู่พอสมควร แต่เห็นได้ชัดเจนครับว่าในภาพระยะสั้นจากการเบรกออกมาเนี่ย trend line ยังคงเป็นขาขึ้น Stochastic ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับมีการกลับลงมา reset ที่โซน oversold นั่นหมายความว่าราคาในช่วงปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเป็นการยก low ไปแล้วมากพอสมควร และตามโครงสร้าง Dow Theory ในภาพระยะสั้นเนี่ยมันหมายความว่าเป็นโครงสร้างขาขึ้น และราคา Bitcoin มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า อาร์ อาร์ ในการปรับตัวเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมแอบมองไปถึงราวๆประมาณช่วง หกหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการดีดตัวขึ้นไปถึง หกหมื่น ดอลลาร์เนี่ยนะครับมันมีนัยสำคัญอะไรแอบแฝงอยู่เพิ่มเติม นั่นก็คือในส่วนของสภาพคล่องในภาพระยะสั้นบริเวณประมาณช่วง หกหมื่น ดอลลาร์ตัวเลขกลมๆ อย่าลืมครับว่ามีที่โซนด้านล่างเช่นเดียวกัน ก็ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าราคาอาจจะยังไม่ได้เบรกจริงๆ อาจจะเป็นเพียงแค่การเคลียร์สภาพคล่องในภาพระยะสั้น เนื่องจากอะไรทำไมราคาถึงอาจจะวิ่งไปถึงทั้งสองฝั่งได้นะครับ เรามาพูดกันถึงพระเอกในวันนี้ นั่นก็คือในส่วนของ CME Gap นั่นเองนะครับ เห็นได้ว่านะครับมี gap อยู่ที่โซนประมาณ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ที่เปิดทิ้งไว้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นช่วง high ประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์นะครับที่ผมได้พูดไปว่าราคามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป จากการที่ Stochastic ลงมา reset ที่โซน oversold มากไปกว่านั้นครับการดีดตัวขึ้นไปถึง หกหมื่น หรืออาจจะ หกหมื่นสองพัน นะครับเกาๆหน่อยนะครับในภาพระยะสั้นนะ เห็นได้ว่ามีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้อีกครับที่ราวๆประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์โดยประมาณตัวเลขกลมๆ ซึ่งผมก็เลยมองว่านะครับกรอบราคาที่ Bitcoin จะวิ่ง จะวิ่งขึ้นได้ตั้งแต่ หกหมื่น นะครับและก็จะมีการย่อลงมาก่อน นั่นหมายความว่าแผนการเทรดของเราเนี่ยเรารู้แล้วครับว่าราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะวิ่งตั้งแต่ช่วง ห้าหมื่นแปดพัน หรือแม้กระทั่งช่วง ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็จะเป็น low ของ falling wedge นะครับที่เราได้มีการเบรกออกมาอ่ะทำไมล่ะนะครับถึงจะวิ่งในกรอบนี้ด้วย เราตีความง่ายๆครับก็คือถ้าราคาเด้งขึ้นไปก่อนตามภาพระยะสั้นของ หนึ่ง ชั่วโมง Stochastic มา reset เขาอาจจะเด้งไปที่ oversold ที่โซนด้านบน และเกิดสัญญาณในการกลับตัวที่จุดนี้นะครับ หกหมื่น หรือ หกหมื่นสองพัน ก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวค่อยไปโฟกัสหน้างานนะครับ เมื่อเกิดสัญญาณในการกลับตัวเนี่ย Stochastic ไป over overbought นะครับก็คือไปด้านบน ราคาอาจจะเกิดการย่อพักตัวเกิดขึ้นนะครับเพื่อกลับลงมา test แนวรับสำคัญ ว่ามันแข็งแรงมากพอที่จะส่งผลผลักดันให้ราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นไปหรือเปล่า อย่าลืมคำว่าเดือนนี้ตามสถิติแล้วราคา Bitcoin มักจะปิดติดลบ และในห้วงของเดือนหน้ามีโอกาสที่จะปิดบวก ในห้วงของ timing ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างอาจจะสอดคล้องไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับเพื่อนๆใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดเพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มเทรดเหาฉลามของผมได้แบบฟรีๆเพียงแค่คลิกลิงก์ โอ เค ใต้คลิปด้านล่างของผมนะครับจะมีโบนัสในการเทรดด้วยนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะก็จะมีกิจกรรมนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถทำภารกิจต่างๆ เพื่อรับโบนัสในการเทรดได้แบบฟรีๆและเพื่อนๆก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะดึงเข้าห้องเทรดนะครับส่วนในรูปแบบที่สองครับเพื่อนๆสามารถ support YouTube ผมได้ตกเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นครับข้อมูลผมอัปเดตไว้แล้วในชุมชนนะครับและก็จะมีการพูดคุยกัน จะมีการพูดคุยกันใน Discord นะครับซึ่งผมมีการอัปเดตภาพรวมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับในกลุ่มเพจของผมเท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับผมยังมีการพาเทรดทองคำกันด้วยนะซึ่งวันนี้ผมก็ได้มีการ scalping ไป สอง ไม้นะครับก็บวกมาประมาณพันกว่าดอลโดยประมาณนะครับแต่อันนี้เป็นไม้ที่ผม scalp เองนะครับและก็มีเพื่อนๆเนี่ยพาเทรดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ไม้เพื่อนๆก็น่าจะ ที พี กันไปแล้วนะครับใครที่สนใจก็เข้ามาจอยในกลุ่มเทรด YouTube Member ได้ครับใช่แล้วเพื่อนๆผมจะโฟกัสเทรด Bitcoin นะครับก็อาจจะเป็นโซนนี้นะครับในการโฟกัสฝั่งขาขึ้นนะครับแล้วก็โซนถัดไปก็จะเป็นโซนประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ลงไปโดยประมาณนะครับก็จะเป็น สอง โซนในการโฟกัสหน้าเทรดฝั่งขาขึ้นนะครับส่วนการโฟกัสในหน้าเทรดฝั่งขาลงนะครับผมก็อาจจะรอแถวๆโซนประมาณช่วง หกหมื่น ดอลลาร์ขึ้นไป ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับจะเป็น supply zone และก็มีช่วงที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้อยู่นะครับประมาณช่วง หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์แต่ผมจะไปกดเทรดตอนไหนเมื่อไหร่ราคาเท่าไหร่จริงๆเนี่ยนะครับผมจะอัปเดตสำหรับกลุ่มเทรดของผมนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ support ผมได้ง่ายๆครับนอกเหนือไปจากนั้นครับเรามาอัปเดต on-chain กันเพิ่มเติมว่าทำไมล่ะเดือนนี้ถึงเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าช้อน spot นะครับจาก เอ็ม วี อาร์ วี เองแล้วเนี่ยตัวอย่างในอดีตก็มีให้เห็นครับว่าเมื่อไหร่ที่ เอ็ม วี อาร์ วี ปรับตัวลงในแถวโซนหนึ่งโดยประมาณนะจะเป็นจุดเข้าช้อนที่ค่อนข้างได้เปรียบ เพื่อที่จะถือในภาพระยะยาวนั่นเองนะครับซึ่งในห้วงปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับตัวลงมาประมาณ หนึ่งจุดหก แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่ถ้าจะได้เปรียบมากๆนะครับถ้าจะเอาแถวๆช่วงโซนจุดต่ำสุดเนี่ย เอ็ม วี อาร์ วี จะต้องต่ำกว่า หนึ่ง ก่อนนะแต่ผมคิดว่าจุดต่ำสุดเนี่ยอาจจะผ่านไปแล้วก็ได้นะครับและแรงสนับสนุนสายกาวนั่นก็คือในฝั่งของ Golden Cross ใน Time Frame Week ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะที่ผ่านมามีเพียงแค่ Death Cross และก็ Momentum สองเส้นเนี่ยเพียงแค่คู่ขนานกันไปเท่านั้นนะไม่ได้ตัดกันขึ้นนะครับซึ่งนี่อาจจะเป็นแรงสนับสนุน bull run ที่รุนแรงของตลาด crypto ที่เราไม่เคยเจอก็ได้ใช่แล้วเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมไปหาจุดเข้าเทรด spot สวยๆ เพิ่มเติมนะครับเพื่อคว้าโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับเรามาอัปเดตในฝั่งของเอาคอกันบ้างครับก็จะเป็นของนักวิเคราะห์ชาวต่างชาตินะครับผมก็อยากจะเอามุมมองอื่นๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับก็จะเห็นว่าในฝั่งของ ethereum นะยังคงวิ่งเป็น trend line ขาลงนะครับและก็ยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับจุดรับสำคัญก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับหลุด low เดิมที่เป็นไส้เทียนเนี่ยผมมองว่าก็จะไม่สวยแล้วนะครับมาต่อในฝั่งของ บี เอ็น บี ครับตรงนี้อาจจะมองเป็นในฝั่งของ Head and Shoulder ก็ได้นะครับจุดรับสำคัญก็อยู่แถวช่วงโซนปัจจุบันนะครับและก็จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า และ สี่ร้อยหกสิบ นะครับหลุด low ไส้เทียนล่าสุดเนี่ยผมก็มองว่าจะเสียทรงของ บี เอ็น บี แล้วนะครับก็มาต่อที่ Solana ครับ Solana เนี่ยก็จะมีแนวรับสำคัญอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ดอลลาร์ครับก็คือแนวต้านสำคัญที่เราจะไป ที พี เนี่ยผมมองเป็นกรอบ sideway นะที่จุดแรก หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับและก็ประมาณช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ไปก่อนนะครับหลุด หนึ่งร้อยสิบหก หรือ low ล่าสุดผมก็มองว่า Solana เนี่ยจะเสียทรงขาขึ้นนั่นเองนะครับครับเพื่อเรามาทิ้งท้ายกันที่ทองคำเลยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้เทรดทองคำแล้วก็เก็บกำไรไปแล้วเนาะอย่างที่ตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับก็ปิดมาประมาณพันกว่าดอลนะครับในวันนี้ที่ได้เข้าเทรดกันไป แต่ว่าในภาพระยะสั้นเห็นได้ชัดว่าทองคำเนี่ยเริ่มมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยเริ่มมาแตะ high เดิมนะครับและก็ Stochastic ใน Time Frame Daily เนี่ยมีการกลับลงมา reset ที่โซน oversold แล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยในการย่อและ buy ฝั่งขาขึ้นหรือย่อนะครับและมองฝั่งขาขึ้นได้เปรียบในภาพระยะสั้นนะครับเห็นได้ว่าการที่ลงมาใน Time Frame Daily นะครับ Stochastic มีสัญญาณ Bullish Divergence ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง และ Stochastic ใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงก็กลับมา reset ที่โซน oversold เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าโอกาสของ ทองคำเนี่ยครับมีโอกาสที่จะ rebound เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแอบมองเป็นในฝั่งของการหลุดนะครับ trend line ของสามเหลี่ยม ผมมองเป็นเพียงแค่การ rebound ของการหลุด trend line ขาลงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มองว่าราคาทองคำอาจจะ break high ผมยังไม่ได้มองถึงขั้นนั้นนะ อาจจะ เอส แอล ที่ไส้เทียนนะครับที่เคยมีการทิ้งเอาไว้ ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ และก็อาจจะลากยาวไปยังจุด ที พี เนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด และก็ราวๆประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ซึ่งจะเป็น Fibo ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตาม Golden Ratio นั่นเองนะครับ โดยที่ผมมองว่าจะมองเป็นเพียงแค่การ rebound จากการหลุด trend line บริเวณช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนๆครับผมฝาก Community Forex ของผมเอาไว้ด้วยนะครับ จะเป็น Community Forex Breakfast Community เนี่ยผมจะมี อี เอ ในการคำนวณ lot size แจกให้เพื่อนๆใช้งานแบบฟรีๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาจอยกันในกลุ่มของผมนะครับ ใน Community Forex เนี่ยนะครับก็จะมีการพูดคุยกันถึงมุมมองต่างๆของ Forex นะครับ และก็ในฝั่งของ Trade Setup ต่างๆ ที่ได้มีการเข้าเทรดกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเข้าเทรดได้กำไรหรือขาดทุนยังไง เข้าเทรดจุดไหนเพราะอะไรก็มีการอัปเดตไว้ในนี้ มากไปกว่านั้นครับ ไม่ว่าจะได้ อี เอ ในการคำนวณ lot size แบบฟรีๆแล้ว ใครที่สมัครผ่านลิงก์ aetos ของผมเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าห้องวางแผนเทรดแบบฟรีๆ ซึ่งผมจะอัปเดตแผนเทรดทองคำและก็ Forex ต่างๆ ไว้ในนั้นครับ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์และก็แจ้ง Member ไอ ดี ของ aetos ได้เลยนะครับครับสรุป Bitcoin ผมมองว่าราคา Bitcoin ในภาพระยะสั้นนะครับยังคงผันผวนอยู่ในกรอบตั้งแต่ประมาณ หกหมื่น ลากยาวไปถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าราคามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ ตามในฝั่งของ trend line ในภาพระยะสั้นและก็เส้นค่าเฉลี่ยขาขึ้นที่ยังรองรับราคา Bitcoin เอาไว้อยู่ แต่ระมัดระวังในการดีดตัวไปเพื่อย่ออีกสักครั้งหนึ่งครับ ตามสถิติของเดือนกันยายนนะที่หลายคนมักจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามักจะปิดติดลบอยู่เสมอ แต่ผมมองว่าเดือนนี้คือโอกาสที่ดีที่สุดของเราเลยครับใครที่ไม่ได้มั่นใจในแผนเทรดก็เข้ามาจอยกันและให้กำลังใจผมได้ในการสมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ